สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายไทยอีสาน เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เข้าชมรายการครับนักล่าทีมล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับ มื้อนี้ก็เอาบักลอยตา ลงมาทางลำน้ำเสียวใหญ่ครับ มือจัดได้ยินข่าวว่ามีปลาโดครับ เตรียมไม้ไล่กลางเรียบร้อยเลยครับ กลางไม้ไล่เอาไม้ไล่ไปไล่จัวจะจัวจะจัวจะขึ้นมาแล้วก็ดี มาปลดมายามนะครับติดตามครับพี่น้องครับ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับหาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับได้ยินข่าวว่าทั้งพี่มีปลาโดครับลำน้ำเสียวใหญ่ครับมื้อนี้จัดหาคอกปลาโดครับมื้อนี้ หาสิพ้อบ่เนาะครับเอออ่า คลิปยามมาแล้วเรียบร้อยได้ครับนี่ โอ้หมานครับได้ทีครับ เพิ่นว่าสมคำลำลือเพิ่นอยู่ครับสิได้หลายโตเติบอยู่ หลายโลเติบอยู่ในอยู่นี่บ่รู้ตั้งแต่ หาหกโลแล้วครับนี่ชะโดครับโตสดๆบ่ทันตายครับอ่าขึ้นมาโชว์พี่น้องครับทีมงานอยู่ทางคุณมากัน สาม สี่ คนห้าคนครับ โอ้หมานครับหมาน ช่วงนี้น้ำทางลำน้ำเสียวใหญ่ของเฮามันหลายครับเต็มฟัง อมฟังไม่อย่าลาบอยู่ครับหากินแหตึกแหสอนหย่อนแหบ่ได้ครับ แล้วมาไหลม่องไหลด่างซะเกินครับ โอ้บรรยากาศทาง ลำเสียวใหญ่ครับวันนี้ตาม หลักตามล่ามาหาคอกชะโดครับ เจอคอกชะโดแล้วครับนี่ ได้ไตของผู้เดียวครับ ตรวจสอบของทีมงานมั้งครับ เออตามหลักตามล่าครับ ตามหลักตามล่า ทีมงานกำลังขี่รถพุ่งมาครับ บ่หมานปานใดดอกบ่ซ้ำของเพิ่นดอก เออนี่ทีมงาน ตรวจสอบ ใส่เปิดฝาแดงกันนะ
ฝาแดงหมดแล้ว
ฝาแดงโพดแล้วผู้ใดได้ฝากแล้วนี่
ของข่อย
เอ๊ะเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ตามรับตามล่า มือใส่ของเจ้า เอ๊ะอัดบอกกองไปแก้ เออ เอาเอาหมานหมานพี่น้อง อยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ อ่าเมื่อหน้ายังค่อย พบพ้อกันไหมนะครับนักล่าลำน้ำเสียวไง เออขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามครับ อ่าสวัสดีครับ
ตัวนี้